กราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับและขณะนี้ที่ท่านกำลังรับชม OpenNoobTV นะฮะวันนี้ผมไม่ได้มาเล่นเกมนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนการลงเวลาของหมอเซิร์ฟ Bangkok Altis Life Thailand นะครับหรือเกม Arma นะครับผม ซึ่ง ก่อนที่เราจะไปนะครับอ่าวันนี้ ผมมีผู้สนับสนุนรายการของเรานะฮะแหมทักผมมาเลยทีเดียว วันนี้เขาทักมานะครับเล่นกับผมนะครับแล้วก็ จะตัดคลิปให้ผมด้วยเดี๋ยวเราจะขึ้นเอ่อ เครดิตไว้ด้านบนขวามือนะครับโอเคขั้นแรกนะฮะ เราเอา Notepad ออกมานะครับ Notepad นี่นะครับผมโอเคโอเคนะครับ เรามี Notepad แล้วนะครับสมมุติว่า เรา เล่นตั้งแต่สิบโมง สิบโมงเช้าถึง สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับโอเคเวลาที่สองนะครับเล่น สิบสาม บ่ายโมงถึงสัก สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับโอเคให้เราจดไว้นะครับแล้วก็เซฟไว้นะครับขั้นต่อไปนะครับให้เราทำการเข้า เว็บหมอนะครับโอเคเข้าไปก่อนเมื่อมาถึงหน้านี้นะครับให้ทุกท่านเข้าไปที่ลงเวลาออนนะครับโอเค ซึ่งผมก็ กำกับอยู่เนาะนะครับผมแล้วก็ขั้นแรกนะให้เราทำการ เลือก ชื่อของเรานะครับก็จะมีหลายคนเลยอ่ะสมมุติผมเป็นเอาเป็น Enemy God นะครับ หมอเสือนะครับให้เรามาดูตรงนี้นะครับก็จะมีลงเวลาส่วนที่หนึ่งถึงเวลานะครับให้เราลงเวลาไป อย่างนี้นะครับผมลงเวลา สิบโมงถึงสิบสองนะเราก็พิมพ์ไปนะครับ สิบโมงศูนย์ศูนย์ ถึง สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ เวลาที่สองครับ สิบสามถึงสิบห้าเอ้ย สิบสามถึงสิบเจ็ดขออภัยครับ สิบเจ็ด ศูนย์ศูนย์ นะครับผมอ่ะเมื่อเราลงเสร็จนะครับหรือว่าถ้าคุณมีเวลาส่วนที่สามส่วนที่สี่ก็ลงนะครับให้ครบเลยมีถึงห้าช่วงเวลาเลยทีเดียว โอเคขั้นต่อไปนะครับให้เราคุณทำมาให้คุณทำการเลื่อนมาด้านล่างนะครับก็จะมีวันที่นะครับเราก็เช็คเลยว่าวันนี้เราลงวันที่เท่าไหร่วันที่หกนะครับเราก็ทำการติ๊กไปวันที่หกนะครับ ติ๊กไปปุ๊บมันก็จะขึ้นให้อัตโนมัตินะครับ รวมเวลาทั้งหมดนะครับอันนี้อย่างอันนี้นะครับเราสองชั่วโมงนะครับอ่า สองชั่วโมงเสร็จปุ๊บ อันนี้กี่ชั่วโมงสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สี่ชั่วโมงนะครับ ให้เราทำการรวมสองอันครับเป็นหกชั่วโมงแล้วก็เขียนไปนะครับว่า หกชั่วโมงจุดศูนย์ศูนย์ แล้วเราก็คลิกคำว่าส่งนะครับแล้วก็ข้อมูลในนี้นะฮะก็จะกลับไปอยู่ที่เขาเรียกว่าที่ผมเอ่อให้ส่งไปนะแล้วผมก็จะเช็คเวลาให้นะครับว่ามาทำงานหรือไม่มานะฮะโอเคแล้วก็วิธีการดูนะครับให้เรากลับมาที่หน้าแรกนะครับกดคลิกไปหน้าแรกกดปิดไปเลยนี้สมมติเราก็ส่งแล้วกดปิดไปเลยฮะ ให้เรามาดูที่ดูเวลาออนไลน์นะครับโอเคนะครับกดดูเวลาออนไลน์นะครับผมก็จะมีตั้งแต่ทุกคนเลยนะฮะตั้งแต่เอ่อ Enemy God Belty Nonny Cindy Ice Bear X มันก็จะมาขึ้นในนี้นะครับแต่ว่าผมจะเช็คประมาณ สามถึงสี่ วันทีนึงครับจะเช็คให้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ OpenNoobTV ก็ต้องขอกราบลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ